สวัสดีค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูออนอีกเช่นเคยค่ะ นางสาววรินญา พนมวัฒนสิทธิ์นะคะ ครูผู้สอนศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้นะคะครูออนก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากพ่อแม่ผู้ปกครองอีกเช่นเคยค่ะ ก็คือกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันตามเส้นทางที่กำหนดนะคะอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี ดินน้ำมันนะคะ และ รูปภาพเส้นทางแบบนี้ค่ะ โดยครูออนนะคะจะกำหนดสีเข้าไปด้วยค่ะ สีเขียว สีแดง และสีน้ำเงิน สำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่ไม่มีภาพแบบนี้นะคะ สามารถใช้ปากกาเมจิกที่มีสีต่างๆนะคะ ในการวาดและโยงเส้นให้เด็กๆได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆนะคะคลึงดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆ หรือบีบให้ดินน้ำมันนะคะ มีความนิ่มก่อนนะคะ โดยการแบมือข้างหนึ่งนะคะ และนำดินน้ำมันค่ะมาวางไว้ที่ฝ่ามือ จากนั้นใช้มืออีกข้างนะคะ ในการบีบด้วยแล้วก็ลงน้ำหนักด้วยแล้วหมุนวนแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็ให้พาเด็กๆนะคะ บิดดินน้ำมันออกมาแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็วางที่ฝ่ามือคลึงเป็นก้อนกลมๆเช่นเคยค่ะ แล้วก็ให้นำดินน้ำมันนะคะ วางตามเส้นทางที่เรากำหนดเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งสามสีเลยค่ะ นะคะ ผลงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ผู้ปกครองนะคะ สามารถเพิ่มความยากของกิจกรรมโดยการใช้เส้นที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้งแบบนี้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ การทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือ และก็ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีด้วยนะคะ เป็นการฝึกสมาธิเพิ่มด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูออนก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ